สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ มาค่ะ random นะคะวันนี้นะคะ เราจะบอกว่ามันเหมือนมีอะไรติดขัดสักอย่างอะนะคะ ทุกคนวันนี้เราแบบทำคลิป ห้าหก รอบยังไม่ได้สักรอบเลยอะทุกคนติดขัดมากเลยนะคะอ่ะอันเนี้ย นะคะเป็นรอบที่ห้านะคะว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า เรามาดู random นะคะ ปัญหาและอุปสรรคของคุณเราอยากตั้งข้อนี้ค่ะ นะคะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะของคุณนะคะ หมดสิ้นกันหรือยังไพ่อยากบอกอะไรนะคะไพ่ท่านอยากบอกอะไรปัญหาและอุปสรรคของคุณนะคะ หมดจบสิ้นกันหรือยังนะคะ บางคนเจออุปสรรคปัญหามากมายนะคะ ไม่ว่าการงานการเงินความรักทุกคนมีอุปสรรคปัญหาทั้งนั้นแหละค่ะนะคะ ก็ยินดีคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าเป็นงานพลังงานบวกเป็นของท่านก็รับไปนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ของท่านก็เลื่อนผ่านได้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวตนของคุณเนาะนะคะ ว้าว ทุกคน นะคะ งานใหม่ค่ะ ใครต้องการงานใหม่มั้งคะนะคะหนึ่งไม้เท้า แสดงว่าคุณจะได้งานใหม่และเป็นงานที่มั่นคง เพราะว่าขึ้นสี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้า เป็นคนธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เป็นคนธาตุไฟนะคะ คุณจะได้งานใหม่ มีคนมามอบงานใหม่ให้คุณเป็นงานที่แบบ มั่นคง เป็นงานที่คุณชอบ เป็นงานที่คุณมีความสุข มีช่อดอกไม้ มีอะไรนะคะ มั่นคงถาวรนะคะ ใครที่แบบว่า กำลังมองหางานใหม่นะ อันนี้แสดงว่านะคะ คนที่เข้ามาชมนะคะ เป็นคนที่แบบว่ากำลังมองหางานใหม่อยู่แน่เลยอะนะคะ คุณจะได้งานใหม่นะ เป็นงานที่มั่นคง เป็นงานที่ perfect เป็นงานที่ดี เป็นงานที่คุณชอบนะคะ ถ้างานที่ไม่ชอบอะเราก็จะไม่ทำใช่ไหมทุกคนเนาะ มันทำแล้วมันไม่มีความสุขใช่ไหมนะคะ ทุกคนเฮ้ยไพ่ใบแรก คุณจะมีโชค คุณจะได้ทั้งงานใหม่ อุ้ย ทุกคน ทุกคน เราขอข้อหน่อย ทุกคนจ๋า ขอยังอ๋อ คุณเตรียมรับโชคก้อนใหญ่เลย โชคเนี้ยเป็นโชคแบบ เราไม่รู้ว่าแต่คุณจะได้โชคก้อนใหญ่มากนะคะ ก้อนใหญ่เลยนะคะ ก่อนก่อนสงกรานต์อะภายในอาทิตย์นี้นะคะ คุณจะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตเลย เราให้ว่าไม่เกินวันศุกร์อะไม่เกินวันศุกร์นะคะ ทุกคนลาภก้อนใหญ่มากเลย เปิดใบแรกก็ได้ ลาภก้อนใหญ่แบบ เราเปิดแบบว่าห้าหกรอบนะทุกคนไม่ประสบความสำเร็จเลยแบบว่าติดขัดทุกอย่างอะไรทุกอย่างพูดก็ไม่ได้แบบหูก็อื้ออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นรอบที่เจ็ดแล้วทุกคนนะคะอุ้ยยินดีด้วยนะคะ ขอน้อมรับคำทำนายด้วยคนนะนะคะ นะคะ แม่หมอตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าประสบปัญหาแบบอุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อืม อุ๊ยยินดีด้วยนะทุกคน อุ๊ยนะคะ อ่ะ มาดู The Magician ใบที่สองนะคะ ทุกคน The Magician นะคะ The Magician คือคุณเป็นคนมีศักยภาพนะคะ ทั้ง ไอ คิว อี คิว เป็นผู้แบบทำงานเก่งนะคะ กิริยาวาจาทุกอย่างเป็นคนแบบคนดีเลยนะคะ เป็นคนนอบน้อม เป็นคนคิดวิเคราะห์เป็นนะคะ ไม่ใช่คนมุทะลุดุดันนะคะ เป็นคนเข้ากับสังคมได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่กับคนดุ คุณก็จะรู้วิธีการแก้ไขปัญหากับคนดุ อยู่กับคนที่แบบไม่เก่ง คุณก็สามารถนะคะทำให้เขาเก่งได้นะคะ อันนี้ The Magician นะคะ เป็นตัวตนของคุณนะคะ ที่แท้จริงเลยนะคะ ทุกคน อ่ะ ต่อไปนะคะ ราชา King of Pentacles เฮ้ยดีใจด้วยทุกคน คุณแบบได้ลาภก้อนใหญ่มากนะคะลาภก้อนใหญ่นี้ทุกคน มันมาจากไหนเนี่ย คุณได้ลาภก้อนใหญ่สองก้อนเลยนะ ก้อนแรกคือจากฟากฟ้าเลยทุกคน ก้อนแรกจากฟากฟ้าเลยนะ ก้อนที่สองเนี่ยเราไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ แต่ว่าเป็นผู้ชายนะคะ หรือคุณคุณจะได้ทำงานกับเศรษฐี หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงยังไม่มีแฟนนะ หรือเป็นผู้ชายที่ยังโสดนะ คุณจะเจอคนที่ perfect ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเลย หรือคุณมีครอบครัวแล้ว ตอนนี้ดวงของคุณเปลี่ยนตั้งแต่วันที่สองเมษาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาชมทุกคนไพ่ดีหมดเลยอ่ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ถ้าได้เงินมานะ ให้คุณนำไปทำบุญนะคะ ทำบุญที่ไหนเดี๋ยวแม่หมอบอกแล้วกันเนาะนะคะ อ่ะนะคะ เกิดห้าไม้ความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งในด้านการงานจิตใจคุณยังว้าวุ่น ปล่อยใจให้อิสระนะ ความขัดแย้งในด้านการงานขึ้นห้าไม้นะคะ ขึ้นห้าไม้นะคะ เห็นไหมงานใหม่ Page of Cups ได้ทั้งงานได้ทั้งเงิน อันนี้เป็นโชคลาภนะคุณ อันนี้เป็นโชคลาภนะคะ อันนี้คุณสามารถแบบคุณตระหนักเลยว่า เออต้องใจเย็นๆนะคะ อยู่ให้เป็นนะคะ อะไรนะ เย็นให้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณได้งานใหม่โดยเป็นงานที่แบบ perfect มากอะทุกคน ทุกคนดูนี่ดิ เป็นงานที่ perfect มาก เราขออนุญาตเลื่อนมาทางนี้นะคะ เราขออนุญาตเลื่อนมาทางนี้นะ นะคะ นะคะโอ้ยทุกคน ห้าใบแรกก็ นะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะแล้วก็ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะใต้ไพ่ใต้สำรับเป็นการเฉลิมฉลองการเฉลิมฉลองโอ้ยดีใจด้วยแล้ว The Death ดวงคุณเปลี่ยนไปแล้วทุกคนนะคะเปลี่ยนจากความขาดแคลนเปลี่ยนจากความขาดแคลนนะคะจัสติกนะคะเพราะว่าที่คุณทำมานะคะการอดออมวิ The Death อะนะคะดวงคุณเปลี่ยนจากความขาดแคลนนะทุกคนนะคะเพราะว่าไพ่ด้านหลังเป็นแบบ The Death แล้วก็ความขาดแคลนเปลี่ยนจากความขาดแคลนเป็นผู้มั่งมีร่ำรวยอ่ะใครภาวนาอยู่คะใครกำลังขัดสนนะคะเรื่องการเงินคุณจะได้รับนะคะเราไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่เป็นชาลาภก้อนโตที่ไม่ใช่มาจากการทำงานนะคะแล้วลาภที่สองเป็นลาภที่ แบบ อันเนี้ยเป็นโชคเป็นแบบโชคลาภลาภลอยแต่อันเนี้ย ถ้าคุณแบบ มีแฟนนะหรือว่า แฟนคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะถ้าคนมีคู่แต่ถ้าคนไม่มีคู่เป็นผู้หญิงคุณแบบ จะได้เจอเจ้านายหรือมีคนดีๆแบบมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณนะคะต่อไปนี้นะคะ คุณนะคะ เจอสิ่งดีๆมากเลยอ่ะทุกคนโอ้ยดีใจจังดีใจนะคะห้าดาบที่ผ่านมา คุณเจอนะคะด้านการงานนะคะคุณต่อสู้นะคะบางทีบางคนนะต่อสู้กับงาน ต่อสู้ยังไงก็พ่ายแพ้ต่อสู้ยังไงก็ไม่ชนะสักทีนะคะเพราะว่านะคะอันนี้เป็นชาวธาตุลมนะนะคะดาบนะคะ กุมมิถุนตุลเนาะทุกคนเนาะนะคะ เหลือนะคะอ่ะนะคะ ต่อไปเราเรา ให้ดูแบบ The Lover บอกเลย คุณจะนะคะเจอเศรษฐีนะคะได้รักกับเศรษฐีแน่เลยทุกคนมันขึ้น The Lover เจอรักเจอทั้งเงินทั้งงานโอ้ย Lucky in game Lucky in love ทุกคน เฮ้ยทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าเราเปิดอะไรอยู่เราแบบหยิบแบบไม่ได้แบบนั่นนะเราสุ่มหยิบ เนี่ยความรักนะคะแล้วถ้วยนี้รองรับคุณจะได้รับเราไม่รู้ว่าคุณได้โชคแต่เดือนเมษาเป็นเดือนที่ดีของคนที่เข้ามาดูวันนี้เลยนะคะเพราะดวงดวงดวงของคุณเปลี่ยนแล้วอะเปลี่ยนตั้งแต่วันที่สองเมษาแล้วอะทุกคน ดวงทุกคนอะเปลี่ยนทุกวันที่วันที่สองนะคะดาวย้ายใช่ไหมคะทุกคนก็เปลี่ยนนะคะอันนี้นะคะเป็นชาวธาตุนะคะ ธาตุดินนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะนะคะขึ้นมาทุกท่านนะคะทุกคนแต่ที่แน่ๆคุณจะได้รับเงินก้อนโตเลยอ่ะทุกคนดูนะมีถ้วยมีเงินเอทขึ้นมาสามเอทเลยอ่ะทุกคนนะคะ Ace of Wands Ace of Cups นะคะ Ace of Pentacles เว้ยขอ ขอ ขอได้ไหมทุกคนมันดีใจอ่ะ นะคะ เงินนะคะ เงินมาจากงานด้วยนะคะ คุณทำงานหนัก คุณชอบทำงาน งานของคุณเนี่ยนะคะ เป็นงานที่แบบว่าไม่ได้ทำงานหนักนะ แต่ว่าได้เงินเยอะนะคะ เห็นไหมการเจรจาแลกเปลี่ยนนะคะ การเจรจาแลกเปลี่ยนสามเหรียญ คุณนะคะ The Lover จะได้ได้รักกับชาวต่างชาติหรือเปล่าคะ เพราะว่าสามเหรียญนะคะ สามเหรียญเนี่ยเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะนะคะ เป็นแขกอิสลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ โซนซาอุหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าผู้ชายเนี่ยบ่งบอกได้เลยนะคะ ผู้ชายจะได้แฟนต่างประเทศ ผู้หญิงก็เหมือนกันนะคะ มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าจะได้แฟนชาวต่างชาตินะคะ นะคะ แล้วก็การเจรจาแลกเปลี่ยนถ้าใครแบบว่ากำลังเจรจาแลกเปลี่ยนนะคะ ด้านการงานการเงินนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ มันออกมาเลยว่าคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลอง รับกับเงิน รับกับเงิน รับกับโชคลาภวาสนางาน ฉลองงานได้เงินได้งาน ได้เงินได้งานได้ความรัก เงินมาก่อน งานมาทีหลัง แล้วก็ความรัก อันนี้จะเป็นถ้วยที่รองรับเงินนะคะ ถ้วยที่รองรับเงินนะทุกคน แล้วก็ The Lover ขึ้นมา มันจะดีอะไรขนาดนี้ทุกคน เกิดมาไม่เคยเห็นว่ามันจะดีขนาด ไพ่ร้ายไม่มีเลยนะนะคะ ไพ่ร้ายแบบไม่ใช่ไพ่ร้ายนะ ไพ่อุปสรรคนะคะ เราตั้งชื่อ random ว่าอุปสรรคและปัญหาใช่ไหม มันหมดแล้วอ่ะทุกคน เพราะว่ามันขึ้น The Magician ถ้าคุณทำจิตใจให้สบายนะ สิ่งดีๆจะเข้ามา น้อมรับคำทำนายได้เลยนะทุกคนนะนะคะ อ่ะนะคะเจ็ดดาบเจ็ดเอ้ยโทษทีค่ะหกดาบนะคะ การเดินทางออกไปแสวงหาสิ่งที่โอกาสที่ดีๆ เห็นไหมพายเรือออกไปหาโอกาสที่ดีๆ ทุกคนมีโอกาสเสมอ แค่คุณนะคะ ออกเดินทางนะคะ อย่าอยู่กับที่นะคะ ถ้าอยู่กับที่เราก็จะไม่มองเห็นนะคะ ว่าโลกภายนอกเป็นยังไงนะคะ ออกเดินทางนะคะ จะเดินทางไปไหนก็ได้ บางคนไปวัดก็เจอก็ได้นะคะ คนที่แบบว่า เออทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะนะคะ The Lover ทุกคนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดาบเนี่ยนะคะ ออกไปเลยทุกคน ออกไปหมายหมายถึงออกไปไหนอะคะ ออกไปหานะคะ สิ่งที่คุณต้องการสิคะที่รักนะคะ คุณต้องการอะไร คุณต้องการงานใหม่ คุณก็ต้องออกไปหาเขียนเรซูเม่ให้ดีๆนะคะ ส่งเรซูเม่ให้ดีๆนะคะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณหวัง เพราะงานมันขึ้นมาเลยอะนะคะ แปดไม้เท้าเห็นไหมคุณออกไปแล้วคุณจะเจอทุกคนเห็นไหมเจ็ดหกดาบนะคะ เดินทางออกไปหาสิ่งที่ดีกว่า แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าแปดไม้เท้าอ่ะความสำเร็จความสมบูรณ์ของงานอ่ะทุกคนดูดิ คุณจะสำเร็จไหมล่ะนะคะสำเร็จชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณเหรียญอีกแล้วค่ะที่รักเจ็ดเหรียญเงินเนี่ยคุณได้เงินได้เงินลาภลอยนะคะโชคลาภแล้วก็ได้แฟนที่มั่งคั่งร่ำรวยถ้าคนปรารถนาแฟนเพราะวันขึ้นเหลือเวอร์งานงานนะคะเรารู้แล้วแหละว่าคุณจะได้เงินจากไหนนะคะอาจจะเป็นเงินที่คุณสะสมมานะคะเป็นลาภลอยที่เงินสะสมมาบางทีแบบเนี่ยนะคะคุณสะสมคุณเป็นเป็นคนที่ชอบชอบแบบเก็บสะสมเงินนะคะเงินนี่ดีมันมากเลยนะคะทุกคนนะคะบางทีสองดาบความลังเลนะคะอ่ะนะคะสองดาบความลังเลความไม่แน่นอนความไม่ตัดสินใจนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะบางทีบางทีต้องออกไปที่ไหนสักแห่งแล้วคุณจะคิดได้นะนะคะอย่าอยู่กับที่นะถ้าอยู่กับที่อ่ะมันก็จะอ่ะราชินีนะคะ King of Cup นะคะคุณที่เข้ามาชมเนี่ยคุณเป็นคนใจดีมีเมตตาพลังงานบวกดีมากนะคะบางทีการใจดีกับคนอื่นมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะอย่าใจดีกับคนอื่นมากเกินไปใจดีกับคนอื่นมากเกินไปมันไม่ดีนะนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเจ็บนะคะเจ็บนะคะถึงเราจะดีกับคนอื่นก็ใช่อ่าอย่าอย่าเป็นคนดีมากเกินไปนะคะคนดีเป็นได้แต่ต้องระหว่างมีคนสอนแม่หมอนะว่าความคนดีกับคนโง่มันคือเส้นบางๆนะคะและไม่และเราก็ได้เจอบทเรียนนั้นเหมือนกันนะทุกคนเราถึงเอามาสอนทุกคนได้นะคะความดีกับความโง่มันคือเส้นบางๆนะคะการที่เราใจดีกับคนอื่นเราคิดแทนคนอื่นว่าเขาจะเป็นแบบเราแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลยนะทุกคนบางคนอ่ะเขามีความเห็นแก่ตัวแต่เราเอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานไงว่าเราดีกับเขาเขาก็คงดีกับเรานะคะอันเนี้ยเราเจอมาเองกับตัวนะคะเราเลยสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำนะคะ The Wheel of Fortune ทุกคนดวงของคุณเปลี่ยนไปแล้วน้อมรับคำทำนายเลยทุกคนดวงของคุณเปลี่ยนไปแล้วกองนี้แบบเป็นอุปสรรคมากเลยนะทุกคนเราจะบอกว่าอะไรถึงไม่ถึงเป็นอุปสรรครู้ปะเพราะว่าเราอ่ะโอ้เราทำตั้งแต่เช้ามากเลยนะแล้วทีนี้มันก็ไม่ขึ้นสักทีไพ่มีปัญหาสะดุดอะไรโอ้โหแบบจนเรานั่งไปสวดมนต์นะคะทุกคนเราไปสวดมนต์ไหว้พระนะคะสวดนั่งสวดมนต์แล้วก็ใจเราก็ไม่นิ่งนะใจเราก็ไม่นิ่งแล้วเขาก็กรวดน้ำนะคะเราสวดอันไหนบ้างเราเป็นคนชอบสวดมนต์นะนะคะนั่งสมาธิด้วยเดี๋ยวเราจะบอกนะว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยให้ไปแก้ยังไงนะคะเดี๋ยวทุกคนเม้นถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้ดวงของคุณเปลี่ยนแล้วถ้าคุณได้เงินมาเราบอกแล้วว่าท้ายคลิปเราจะบอกใช่ไหมว่าทำยังไงนะคะอย่าใช้จนหมดนะ นะคะ อย่าใช้จนหมดอย่าหลงระเริงนะคะ จงมีสติในการใช้เงิน รักเงินแล้วเงินจะอยู่กับเรา ขอบคุณเงินทุกวัน ไม่ว่าจะบาทสองบาทคุณได้อะไรมาคุณขอบคุณนำเงินบางส่วนทำบุญนะคะ ที่ได้มาเมื่อคุณได้มาคุณทำบุญทำบุญกับใครดีที่สุดทำบุญกับครอบครัวของคุณก่อนเลยนะคะนะคะ อันนี้เราบอกเลยว่าถ้าใครมีพ่อมีแม่ให้ทำบุญกับพ่อกับแม่ก่อน ให้เงินพ่อแม่ดีที่สุด แล้วคุณจะนะคะ มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว ให้ทำบุญกับพี่ๆน้องๆของคุณนะคะ พี่ๆที่คลานตามกันออกมาค่ะนะคะ แล้วก็แล้วค่อยช่วยเหลือคนอื่นนะนะคะ พี่น้องเราต้องกินอิ่ม เวลาเราขัดสนหรืออะไรนะคะ คนที่จะช่วยเราได้คือพี่น้องของเรา คนอื่นก็คือคนอื่น แต่พี่น้องของเรานะคะ ยังรักเราเสมอนะคะ เพราะอะไร เพราะบอกแล้วว่าเราเจอกับตัวเองนะคะ เราถึงพูดกล้าพูดกล้ายืนยันแบบนี้ได้นะคะ ทุกคน ตัว ทุกคน คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เนี่ย คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ เร็วๆนี้ อ่ะ ยังไม่เกินเดือนมิถุนายนนะ คุณเตรียมทำวีซ่าไว้ยัง ทำพาสปอร์ตไว้ยังทุกคน งานใหม่อาจจะเป็นงานต่างประเทศก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าคุณมีเงิน support เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถเนรมิตอะไรก็ได้ หรือแฟนคุณเป็นชาวต่างชาติ แล้วเขานะคะ สามารถนะคะ ให้คุณได้ทุกอย่างนะคะ แล้วเราจะเจอกันที่ไหนล่ะ ก็คุณออกไปหาข้างนอกสิคะนะคะ โซเชียลก็มีนะคะ แต่ว่าต้องดูให้ดีๆนะคะ อ่ะ อันนี้แม่หมอ เพราะว่ามันขึ้นสามเหรียญอะต่างชาติ แล้วขึ้นแบบ The Wheel of Fortune แล้วขึ้น The World โอ้ยเราแบบมีความสุขมากอะทุกคน เพราะว่าอะไรป่ะ มัน มัน มันอึดอัดมากนะ เปิดไพ่ไม่ได้ เจ็ดแปด รอบอะนะคะ จนเนี่ยรอบที่เจ็ดนะคะ วันนี้เช้านี้เปิดรอบที่เจ็ดแล้วนะทุกคนนะคะ ความคิดมากคิดเยอะนะคะ ปล่อย ปล่อยให้ลอยไปตามธาตุอากาศอย่าคิดมาก เพราะความคิดมากมันไม่ช่วยอะไรได้ นั่งสวดมนต์นะคะทุกคน สวดอะไรก็ได้บทอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับนะคะ เทวดาประจำตัวเอง แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราถ้าว่างๆเราจะแนบบทสวดมนต์ให้นะคะ ว่าเราสวดบทไหนนะคะ เราพาหุงนะคะ พาหุงมหาการ เราสวดตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็ ชินบัญชรแล้วก็ยอดพระกันไตรปิฎกถ้าใครติดหนี้ติดสินเราบอกได้เลยว่าให้สวดยอดพระกันไตรปิฎกนะคะ อันนี้เราเจอกับตัวแล้วเราจะบอกนะคะว่าทำยังไงถึงจะได้ผล มันเหมือนปาฏิหาริย์เลยนะทุกคนแต่ทุกคนต้องอยู่ในศีลห้าในศีลในธรรมนะนะคะอยู่ในศีลห้าก็พอวันหนึ่งรักษาศีลห้านะคะ ถ้าศีลห้าไม่ได้นะคะ ก็ให้ได้หนึ่งในสามของศีลห้าบางคนกินเหล้าสูบบุหรี่อย่างเงี้ยนะคะศีลห้าข้อห้าก็ไม่ได้ใช่ไหม ข้อสามพูดปดเนี่ยก็ไม่ได้ใช่ไหมขอให้ได้สักสามข้อก็ยังดีนะคะแล้วก็ชมตัวเองอุ้ยวันนี้ฉันได้สามข้อแล้วนะฉันรักษาศีลห้าได้สามข้อแล้วนะอะไรเงี้ย ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน นะคะ การงานมั่นคงเนี่ย คุณมีงานสามงานมีงานหนึ่งงานสองคือสองงานเนี้ยมั่นคงแล้วนะคะงานที่สามการขยายสาขานะคะการขยายสาขาคุณสามารถเพราะว่าคุณเป็น The Magician น่ะทุกคนคุณเป็นคนเก่งอ่ะ นะคะมีคนมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ Knight of Cups มันจะมีอะไรดีกว่านี้ เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเขาจะมามอบผลประโยชน์สิ่งดีๆให้กับคุณยื่นข้อเสนอให้กับคุณนะคะบางคนแบบว่าอาจจะอายุวิเราหูอื้ออีกแล้วอะ หูอื้อกับขนลุกอะทำไงดีอะ <laughs> ท่านคงบอกว่า ท่านคงบอกว่า แกจะหยุดหรือยังอะไร <laughs> นะคะนี่ไงมีคนมายื่นทำไมหูอื้อ นะคะ มีคนมายื่นให้นะคะทุกคนนะคะยื่นอันนี้นะคะยื่นผล เห็นไหมสี่ถ้วยนะคะคุณมองตรงนี้นะให้สายตาคุณมองนะคะแต่อย่างน้อยนะคะอย่างคุณได้เงินแน่นอนนะคะคุณได้รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนทุกคนนะคะอ่ะมอบผลประโยชน์นี่ไง เป็นคนมอบผลประโยชน์ให้นะคะใครล่ะคนที่มีอายุน้อยกว่าคน อ่ะไม่เกินสามสิบเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะไม่เกินสามสิบเห็นไหมมีคนมามอบผลประโยชน์ให้คุณแบบนี้เลยอายุของเขาไม่เกินสามสิบนะนะคะ แล้วทีนี้นะคะไพ่ใบนี้ออกมาว่านะคะคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้ชายที่เก่งขึ้น King of Cup อะทุกคนขึ้น King of Cup อะนะเอ้ยโทษที King of Wands นะคะขอโทษค่ะอ่าอ่าราชินีถือไม้เท้าคุณเป็นคนนะคะ เก่งมากนะคะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนที่นะคะรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งจะต่างกับราชินีนะคะถือถ้วยราชินีถือถ้วยเป็นผู้หญิงที่บอบบางกาลเวลาจะทำให้คุณเป็น King of Wands เป็นราชินีถือไม้เท้านะคะผู้สุขุมนุ่มลึกนุ่มลึกนะคะเห็นไหมจากราชินี ถือถ้วยเป็นผู้หญิงที่แบบ อ่อนไหวต่อโลกนะคะ กลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง นะ อุ๊ย ดีใจมากเลยอ่ะ คนที่มายื่นเขามอบโอกาสให้คุณ คุณ คุณแบบเตรียมตัวนะคะ แน่นอนคุณได้เงินแน่นอนนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วทีนี้นะคะ อุ๊ย ดีใจมากเลยอ่ะนะคะ ดีใจแทนทุกคนด้วยนะคะ นะคะ นะคะ ถ้าอยากบอกอะไรแต่เราหูอื้อ The Temperance เห็นไหม คุณได้โยกย้ายเดินทาง ถ้า The World กับ Temperance ขึ้นมานะ The World กับ Temperance ขึ้นมานะคะ ทุกคน คุณมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้านการงานนะคะ การงานแน่นอนนะคะ The Temperance เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ อ่ะ นะคะ อุ๊ย ดีใจด้วยนะคะทุกคนนะคะ The Temperance เกิดขึ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ แล้วอะไรต่อไปคะ แป๊บนึงนะคะ The Strength ที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เข้มแข็ง เมตตาอ่อนโยน มี เก่งทั้งบู๊ทั้งบุญ มีทั้ง อี คิว ไอ คิว ระงับจิตใจอารมณ์ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะที่ผ่านมาคุณเจอมาเยอะแล้วนะคะ คุณเจอมาเจอแล้วนะคะ นะคะ ที่ผ่านมาคุณเจอมาเยอะ ผิดหวังเสียใจอะไรทุกอย่างนะคะ ผิดหวังเสียใจอะไรทุกอย่างใช่ไหมคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคมากมาย ผิดหวังขึ้น ห้าห้า แบบเนี้ยนะคะ ห้าห้า ที่ผ่านมานะ แต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนนะคะ ปัจจุบันคุณได้เปลี่ยนไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เนี่ย Temperance The World เนี่ย สามตัวเนี้ย นะคะ เนี่ย ออกมาย้ำว่าดวงคุณเปลี่ยนไปแล้วนะ นะคะ คุณจะได้เดินทางนะคะ ดูนะคะทุกคน การถ้าขึ้นแบบเนี้ย คุณได้เดินทางดวงชีวิตคุณเปลี่ยน คุณได้ไปต่างประเทศ หรือได้แฟนเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ อันนี้จุดที่หนึ่งนะ นะคะ ที่ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างบอกอยากบอกกับคุณอะแต่เราไม่รู้ว่าอะไรนะคะ คุณอยากมีอะไรคุณจะได้มีนะคะ แล้วเปลี่ยนในด้านไหนบ้าง คุณดูนะ ดวงชะตาคุณเปลี่ยน The Temperance Wheel of Fortune แล้วก็ The World นะคะ แล้วทีนี้เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนด้าน มันจะอะไร นะคะอ่ะ คุณได้งานใหม่ ได้เงินใหม่ ได้งานลาภลอยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ได้แบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะได้บริษัทนี้ กลับได้บริษัทนี้ คุณเตรียมรองรับเลยนะคะ เงิน เงินที่เป็นโชคลาภ แล้วก็ความรัก The Lover นะคะ The Lover แบบนี้เลย ท่านออกมายืนยันว่าคุณได้ชัวร์คุณได้เงินนะคะ หรือว่ามีความรักนะคะ เป็นมหาเศรษฐีก็ได้นะทุกคนแบบนี้เลยนะคะ The Lover นะคะ ที่แน่ๆ เอ็ด เอ็ดขึ้นมาสามใบอะนะคะ เอ็ดขึ้นมาสามใบอะทุกคนเราแบบเราดีใจมากเลยอะเพราะเราก็แบบทำมาแบบเออ random มาสาม สามสี่ห้าหกนี่รอบที่เจ็ดอะเช้าเนี้ยกว่าจะได้รอบนี้มานะคะ เครื่องติดขัดไพ่ไม่ออกไพ่ปลิวไปไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนน้อมรับคำทำนายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้สิ่งที่ต้องการที่แน่ๆคุณได้โชคลาภลาภลอยนะคะ คุณ The Wheel of Fortune อะเพราะว่าไพ่หลังของคุณมันเป็นแบบดวงของคุณเปลี่ยนไปแล้วอ่ะทุกคนยินดีด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยการเดินทาง ถ้าเดินทางไปไหนก็นะคะ ขอให้มีสตินะคะ ความรักก็เช่นกันนะ The World ขึ้น The World ขึ้นมานะคะ The World ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ เนี่ยทุกคน Temperance แบบนี้เลยเปลี่ยนแล้ว ทุกคนดวงเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็เปลี่ยนในทางที่ดีนะคะ เปลี่ยนในทางที่ดีแบบเป็นมหาเศรษฐีเลยค่ะ เปลี่ยนในทางที่ดีมหาเศรษฐีแล้วคุณจะได้แต่งงานด้วยซ้ำเพราะไพ่ขึ้นเฉลิมฉลอง เราว่าไพ่ขึ้นเฉลิมฉลองเนี่ยมันหมายถึงเฉลิมฉลองด้านนะคะ ด้านทั้งการงานและการเงินนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นเฉลิมฉลองอะนะคะ ได้ทั้งการงานการเงินความรักได้สามอย่างเลยนะคะ ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ทุกคนแบบโชคดีมีความสุขก่อนสงกรานต์แน่นอนก่อนสงกรานต์แน่นอนคุณจะได้เฉลิมฉลองก่อนสงกรานต์ไม่เกินวันศุกร์นะคะ ศุกร์ห้าเนี้ยศุกร์ที่ห้าเนี่ยแม่หมอการันตีได้เลยนะ